เสื้อผ้าร่มป้ายส้มเด็กขนของนะคะ ใครรอรีบสั่งเลยพี่ ของลงสดๆเมื่อเช้าหูดูตัวแรกค่ะไนท์วินเทจหล่อๆเลยคุณพี่ แล้วดูตัวนี้นะทุกคน ดูข้างหลังค่ะนี่ งานแบรนด์งานหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบค่ะดาร์ทค่ะ มีทั้งแบบซิปแล้วก็แบบสวมรวมกันนะทุกคน ป้ายส้มเขาจะเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ พี่ๆไปคัดไปแยกทำกำไรกันอีกทีนะโคลัมเบียแคมปิ้งนะคะ เป็นผ้าแบบนี้พี่หล่อๆเลย ยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมไปคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยค่ะทุกคน ยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยนะบอกเลย ถ้าบางตัวหรือตัวไหนที่มันซิปไม่ดีซิปเสียพี่เอาไปทำนะ หรือไม่ก็ขายแบบลดหลั่นราคาขายตามสภาพเลยก็ได้นะคะ แจ็คเก็ตทรงนี้หล่อมากทุกคนค่ะ แบรนด์ค่ะ เอช เอ็ม ทุกคนไปคัดไปแยกนะ ใครชอบงานแบบนี้นะคะ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะเนี่ยพวกเนี้ยกระสอบนึงอ่ะไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะคะ ต้องคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนขายด้วยนะจ๊ะ ป้ายส้มเขาไม่ใช่ผ้าบางพี่ดูตัวนี้ค่ะ ซี เค หล่อๆเลยเนี่ย งานขายได้ทั้งปีนะคะพี่หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนขายได้หมด ใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์ได้เลยโคลัมเบียหล่อๆอีกแล้วจ้าใส่ได้ทั้งชายหญิงพี่เนี่ยทรงสวมแบบนี้วัยรุ่นอเมริกาชอบนะพี่ เด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบกันนะคะ ใส่ได้ทั้งปีแหละ ใส่ไปเที่ยวใส่คลุมกันดงกันแดดใส่ในห้องแอร์นะคะ ใส่ขับรถก็ได้